สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกรุ๊ปเซ็ตอีกค่ายหนึ่งบ้างนะครับผมเพราะว่าผมชอบพูดเกี่ยวกับตัว Shimano เนาะค่ายจากญี่ปุ่นไปนะครับผมวันนี้เราจะมาโฟกัสและคุยถึงเรื่องตัว Sram บ้างจะเป็นยังไงคอยติดตามครับ ครับผม Sram ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับผมที่ทำชุดเกียร์แล้วก็กรุ๊ปเซตต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเสือหมอบแล้วก็เสือภูเขานะครับผมแล้วก็มีชื่อเสียงค่อนข้างมายาวนาน แล้วก็เป็นคู่แข่งแบบคู่แข่งของ Shimano เลย แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่เป็นนิยมอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเนาะรถบ้านเราจะใช้ Shimano นะครับผมเพราะว่าของดีราคาประหยัดมีตั้งแต่แบบถูกๆนะครับผม range ที่แบบว่าเริ่มต้นจาก Tourney ถูกๆนะไม่กี่ร้อยบาท ยันกรุ๊ปเซ็ตที่เกือบแสนเลยที่เป็นชุดไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับผม Sram ก็เช่นเดียวกัน Sram ก็ทำเช่นนั้นเหมือนกันนะครับผมมีตั้งแต่ชุดเกียร์ถูกๆเลยเริ่มต้นจากเสือภูเขานะครับผมยันเป็นชุดเกียร์แพงๆของตัว เสือหมอบที่เป็นบลูทูธไฟฟ้านะครับผมที่ชื่อว่า e-tap ก็เป็นรุ่นแรกนะครับผมก็เป็นค่ายแรกดีกว่าที่ทำชุดเกียร์ที่เป็นบลูทูธ wireless ได้จริงๆนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดเจาะลึกถึงตัว สิบสอง speed นะครับผมจากตัว Sram เหตุผลที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็เพราะว่ามันเข้าเกี่ยวกับสิ่งที่ผมขายเนาะผมขายรถ Complete หลายคันเหมือนกันนะครับผมที่ได้ชุดเกียร์ที่เป็น Group Set จาก Sram มา ซึ่งส่วนมากจะให้มาเป็น Sram NX แบบนี้นะครับผมเป็นตัว NX นะ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมว่าเฮ้ยชุดรถทั้งคันเนี่ยแล้วก็ได้ group set ส่วนมากจะให้มาคำว่า group set นะครับผมคือทุกอย่างของมันเนี่ยคือ group set เลยจากตัว Sram มันคุ้มค่าไหม แล้วก็จริงๆแล้วมันดีไหมประมาณเท่าไหร่นะครับผมเทียบเท่ากับตัวอะไรนะครับผมผมก็เลยไปทำการบ้านมามาหาคำตอบให้กับคุณนะครับผมเพราะว่าชุดเกียร์ตัวเนี้ยตัว Sram NX ที่ผมได้มาตัวเนี้ยก็ถอดออกมาจากรถ Complete จาก Twitter เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี้ค่ายใหญ่ Twin X ก็เอาตัว Complete ตัวท็อปออกมาที่เป็นคาร์บอนนะครับผมก็ได้ตัว Sram NX ไป แล้วก็ทางทางบ้านก็ถามผมว่าตัว Sram NX คืออะไรนะครับผมตัว Sram NX เนี่ยมันคือตัวน้องสุดของค่าย Sram นะครับผมที่เป็น Eagle แล้ว Eagle คืออะไร Eagle คือระบบ สิบสอง speed นะครับผมถ้าเป็นเกียร์เสือภูเขา สิบสอง speed ที่เขียนว่า Eagle เนี่ยก็คือจะเป็น สิบสอง เกียร์แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือนะก็คือตัวรองลงมานะครับผมผมจะไล่ตั้งแต่ถูกสุดยันแพงสุดนะก็คือตัว Sram เอ็กซ์ ห้า นะครับผมแล้วก็ Sram เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เก้า นะครับผมแล้วก็มาเริ่มตัวเนี้ยที่เป็นตัวล่างสุดก็คือตัว NX นะครับผมตัว NX ก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานครับเป็นตัวล่าสุดจาก ตัว Sram นะครับผมสาเหตุที่เขาทำตัว NX มาเพราะว่าเขาอยากจะให้ ชุดเกียร์ชุดเนี่ยเข้ากับทุกคัน ก็คือคุณไม่ต้องมาใช้แบบ Sram โดยตรงนะครับผมคุณจะใช้รถเก่ามาก่อนใช้เป็น Shimano มาก่อน คุณก็สามารถใช้กรุ๊ปเซตตัวเนี้ยของ NX ตัวเนี้ยได้ครับ เดี๋ยวเหตุผลผมจะตามมาเป็นหลักรายชิ้นนะครับผมผมจะเข้ามาพูดถึงประวัติตัว Sram ก่อนว่า Sram เนี่ยเขาเจ๋งมาจากไหนนะครับผมเรื่องเสือภูเขาเนี่ยไว้ใจเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าประสบการณ์ในการทำเกียร์เสือภูเขาเนี่ยเขามาค่อนข้างยาวนาน และเขาเป็น leader ด้วยเป็นผู้ค้นคิดคนแรกนะครับผมที่ใช้เกียร์ที่ใช้จานหน้าเนี่ยเพียงใบเดียว ในขณะที่ Shimano กำลังยุ่งเกี่ยวกับ สาม จานดี สอง จานดีนะครับผม Sram ไม่ทำตามละ Sram อยู่ๆปรากฏตัวออกมาเลยครับในปี สองพันสิบสอง โผล่ออกมาเป็นจานหน้าใบเดียว แล้วก็จานหลังที่ใหญ่ถึง สิบ สี่สิบสอง นะครับผมหรือว่าตอนนั้นเขาภูมิใจมากเลย เพราะว่าเขาสามารถทำได้เกียร์ range ถึง สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบสอง นะ ในขณะที่ Shimano ยังไม่เคยคิดว่าเรากำลังจะมาทำจานเดียว Sram ทำก่อนออกมาในชื่อรุ่นว่าตัวตัวท็อปของเขาอ่ะก็คือตัว Sram เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผมออกมาปี สองพันสิบสอง สาเหตุที่เขาทำมา หนึ่ง จานก่อน เพราะว่าเขาไม่สนละ เพราะว่าด้านหน้าเขาอ่ะมี หนึ่ง ใบก็จริง แต่ว่าด้านหลังเขาอ่ะให้ range ได้ถึง สิบเอ็ด เกียร์นะครับผมจาก สิบ ก็คือด้าน cog ของเขาตัวล่างสุดเนี่ยมันใหญ่แค่ สิบ นะครับผมมันเล็กสุดได้แค่ สิบ แล้วก็ใหญ่สุดถึง สี่สิบสอง ข้อดีของที่ตัว cog เล็กสุด ตัวเนี้ย ที่มันเป็น สิบ นะครับผมเล็กสุดอยู่ข้างล่างสุด สิบ นะครับ เพราะว่าเขาอ่ะมีเทคโนโลยีของเขาเอง ซึ่งเขาทำ ดุมของเขาอ่ะตัว Free Hub Body ของเขาครับ ชื่อว่าตัว เอ็กซ์ ดี Hub นะครับ ซึ่งมันสามารถใส่ตัว สิบ ได้ ตัว สิบ ข้างล่างเนี่ยดียังไง ตัว สิบ ข้างล่างเนี่ยก็คือจานหน้าด้านด้านหน้ามันมีแค่ใบเดียวขนาด สามสิบสี่ นะครับ แต่ว่ามันสามารถปั่นได้หนักกว่าบนพื้นราบ เพราะว่ามันเริ่มต้นแค่ สิบ แล้วก็สามารถขึ้นเขาได้สูงสุดถึง สี่สิบสอง นะครับผมในรุ่นเกียร์ตอนนั้นนะ ก็เป็นอะไรที่ฮือฮามากครับผมในปี สองพันสิบสอง ก็หลายคนก็เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปใช้ Sram ดีกว่า Sram เจ๋งกว่าแค่นิ้วเดียวกดปุ๊บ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 มันง่ายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับผมภายในเวลาอีกแค่ สี่ ปี Sram ก็เลยพัฒนามาสูงสุดนะครับผมออกตัว Sram ตัว สิบสอง speed ออกมา โอ้โห มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีค่ายไหนที่ทำ สิบสอง speed มาก่อนนะครับผมแล้วก็ขายราคาแบบ หรูมากราคาสุดโหดเหมือนกันนะตอนนั้นครับ ออกมากับตัว Sram Eagle นะครับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง ที่จะเป็นสีทองที่คุณเห็นกันเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นมาเขาก็เลยภูมิใจทุกอย่างในค่ายที่เป็น Eagle เห็นไหมเห็นรูปนี้ไหม รูปนี้นะครับผมก็จะกลายเป็น สิบสอง speed หมดเลย หลังจากนั้นตัวรองก็ลงมานะครับผมค่อยๆปรากฏตัวขึ้นทีละตัวนะครับผมรองลงมาก็คือตัว Sram เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับผมต่อมาก็คือ เอ็กซ์ โอ หนึ่ง เอ็กซ์ โอ นะครับผมแล้วก็ Sram จี เอ็กซ์ เราคงเคยเห็น จี เอ็กซ์ กันนานแล้วเพราะว่าบางครั้งผมได้รถ Complete มาที่เป็น จี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมก็ถ้าเทียบกันนะ จี เอ็กซ์ ผมขอให้ จี เอ็กซ์ เทียบเท่ากับ เอ็กซ์ ที แล้วกันเพราะว่าราคาคล้ายๆกันนะครับผมแล้วก็ ตัว จี เอ็กซ์ Eagle ออกมาได้ไม่นานนะครับผมเขาก็เลยสร้างชุดเกียร์ที่ให้สำหรับทุกคนใช้ได้เลยก็คือมาเจาะตลาดสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ Sram ดูนะครับผมแล้วก็ไม่อยากจ่ายกับมันมากนะครับผมก็คือตัว NX ที่เพิ่งออกมานี่นะครับผมก็ไม่เพิ่งออกมาแหละครับจริงๆก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะตอนนี้ก็ สอง ปีแล้วนะครับผมแล้วก็ความภาคภูมิใจของ Sram นะครับที่ทำตัว Eagle สิบสอง Speed ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสามารถทำตัวระยะของเกียร์ตัว range ของเกียร์ได้กว้างกว่าเดิมอีกนะครับผมเริ่มต้นจาก สิบ แล้วก็ไปจบที่ ห้าสิบ แล้วเขาก็ภูมิใจมากเลยเขาจะเขียนติดสลักไว้ด้านหลังให้เลยนะครับคือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันมีช่วงเกียร์ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็เริ่มจากเล็กสุดคือ สิบ แล้วก็ขึ้นไปถึง ห้าสิบ เขาก็เลยบอกว่าจานเดียวของเขาเนี่ยค่อนข้างดีที่สุดแล้วเพราะว่ามีตั้ง สิบถึงห้าสิบ นะครับผมแล้วก็มี สิบสอง เกียร์ให้เลือก สิบสอง เกียร์ดียังไงครับ สิบสอง เกียร์ไม่ได้ช่วยให้เราปั่นเร็วขึ้นนะครับผมมันทำให้เราหารอบขาที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ความเร็วที่เหมาะสมนะครับผมถ้าเราไปเทียบกับรถยนต์ใช่ไหมครับรถยนต์สมัยเมื่อก่อนที่เราขับกันสมัยรุ่นพ่อเนี่ยก็จะประมาณ สี่ เกียร์ ห้า เกียร์นะครับแล้วก็หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มต้นมามี หก เกียร์ละแล้วหลังท้ายมาที่สุดเนี่ยลองสังเกตดูครับผมใครทำนะ Ford ใช่ไหมตัว Raptor ตัว Everest อะไรต่างๆนะครับผมมี สิบ เกียร์แล้วสาเหตุที่เกียร์รถยนต์มันมากขึ้นก็เหมือนกับจักรยานเหมือนกันนะครับผมสามารถไปได้เร็วกว่าแล้วก็ใช้รอบเครื่องที่น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าก็เหมือนกับการปั่นจักรยานคือเราปั่นจักรยานไปเราใช้แรงน้อยลงในรอบขาที่เหมาะสมแล้วก็เราจะได้ความเร็วที่เหมาะสมนะครับผมสาเหตุนั้นเขาก็เลยทำตัว สิบสอง เกียร์ขึ้นมาจากค่าย Sram แล้วเรามาพูดข้อจุดด้อยของตัว สิบสอง speed ดีกว่าครับ อันนี้จากประสบการณ์ในการทำงานที่ผมเจอมาหลายๆเคสในการทำงานของ สิบสอง speed นะครับผม สิบสอง speed เนี่ย มันค่อนข้างชิดกันมากเลยนะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจากอดีตนะครับผมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้โซ่กันเนี่ยความกว้างของโซ่มันจะค่อนข้างหนากว่า เพราะว่าเกียร์มันน้อยกว่านะครับผม อย่างเช่นตัว แปด speed นะ อันนี้ผมไป research มาแล้ว ตัว แปด speed เนี่ยความกว้างของโซ่แค่ เจ็ด มิลเองนะครับผม แต่ว่าพอมาถึงยุค เก้า เกียร์แล้วอ่ะมันเหลือแค่ หกจุดห้า นะครับ ต่อมาคือ สิบ speed มันใช้ หก เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าเราทำไมถึงใช้โซ่ ข้ามจำนวน speed กันไม่ได้นะครับผมคุณใช้ เก้า เกียร์คุณก็ต้องเปลี่ยนโซ่เป็น เก้า เกียร์เพราะว่าความกว้างของโซ่มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมหลังจากนั้นการเปลี่ยนใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือตัว สิบ เกียร์ไป สิบเอ็ด เกียร์เนี่ยค่อนข้างเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่เพราะว่าตัว free hub body ของล้อเนี่ยต้องเปลี่ยนด้วยถึงจะไปใช้ตัว สิบเอ็ด เกียร์ได้นะครับผมตัว free hub ต้อง กว้างกว่าเดิมถึง หนึ่งจุดแปด มิลนะแล้วก็โซ่ของ สิบเอ็ด speed นะครับผมเหลือเพียง ห้าจุดห้า มิล อันนี้วัดจากตัวข้อต่อของโซ่นะครับผมแต่ละโซ่โซ่แต่ละชนิดนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยสิบสองเนี่ยคือยุคของตอนเนี้ยสิบสอง speed เนี่ย โซ่อะมันไม่ได้เท่า สิบเอ็ด speed นะคุณไม่สามารถใช้โซ่ สิบเอ็ด speed มาใช้ สิบสอง ได้นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกัน ถึง ศูนย์จุดสอง มิลหรือว่า สิบสอง speed เนี่ยใช้โซ่กว้าง ห้าจุดสาม มิลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะตอบคำถามจากแฟนเพจนะครับผมว่าทำไม Sram ที่คุณใช้อยู่ทำไมมันถึงไม่ตรงไม่เที่ยงเพราะว่า สาเหตุนี่แหละครับก็คือตัวโซ่มันบางกว่าเนาะแล้วก็ความละเอียดของการตั้งเกียร์มันต้องมีเยอะกว่าการตั้งเกียร์ที่ perfect นะครับผมเกียร์จะอยู่ติดล้อใช่ไหมตัวเนี้ยมันต้องขนานนะครับผมขนานกันเป็นเส้นเดียว ให้ perfect แต่ว่าถ้าตัวตีนผีเนี่ยตัวตัวเอ่อตัวหางปลาเนี่ยนะครับผมมันงอนิดเดียวหรือมันเบี้ยวนิดเดียวอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เกียร์ Sram ของคุณเนี่ยใช้ไม่ดีนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Sram ผมอยากจะแนะนำให้ว่ามันเป็นชุดเกียร์ที่พัฒนามากนะจากที่เมื่อก่อนที่เราชอบพูดกันว่าเอ้ย Sram มันเสียงดังนะมันเข้าค่อนข้างดุนะแต่ค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้นะครับผมลองเปิดใจดูว่า Sram ไม่เป็นอย่างที่คิดแล้ว Sram ค่อนข้างเข้าได้เร็วเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าความเงียบของมันเนี่ยดีขึ้น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับช่างที่อยู่ใกล้บ้านคุณด้วยนะครับผมลองให้เขาไปตั้งเกียร์ดูอีกสักทีนึงมันอาจจะดีขึ้นนะครับผมจับชุดเกียร์ Sram ต่างชาติใช้กันมากใช้กันเยอะมากๆเสือภูเขาต่างชาติที่เป็น full sus ที่ชอบขี่ตามเขาอะไรต่างๆนะครับผมส่วนมากชอบใช้ Sram กันหมดละเพราะว่ามันพัฒนามาก่อนมันทำตัวจานเดี่ยวมาก่อนนานนะครับผมอ้าวแล้ว Shimano อยู่ไหนนะครับผม Shimano ห่างไปอีกตั้งสองปีเนี่ยกว่าจะออกตัวชุดเกียร์ใบเดี่ยวมานะครับอยู่ ออกมาตอนปี สองพันสิบแปด ชื่อว่ารุ่นตัว เอ็กซ์ ที อาร์ นะรหัส เอ็ม เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมเพิ่งมาตอนนั้นหลังจากนั้นก็พัฒนานะครับผมตามนิสัยของชุดเกียร์แน่นอนครับมันต้องเอาออกรุ่นที่แพงที่สุดก่อนจะได้ขายก่อนเนาะโชว์เทคโนโลยีก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยน material อะไรต่างๆนะครับผมทำให้มันถูกลงถูกลงถูกลงแล้วก็เราก็มาเจออยู่ที่ตัว Deore นะครับ สิบสอง speed รหัส เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ผมเคยรีวิวไปลองดูตามนี้นะครับ จุดประสงค์ของการออกตัว เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็คือจะออกมาปราบตัว NX ตัวนี้แหละครับผมแต่ว่าตัว NX ตัวเนี้ยราคาขายมันนะไม่ถูกเท่าตัว ตัว เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะที่เป็น สิบสอง speed นะครับผมตัว กรุ๊ปเซ็ต ตัวนี้ NX จะอยู่ที่ราคาประมาณหมื่นมีทอน ซึ่งแตกต่างกับตัว เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ราคาอยู่เพียง เจ็ด พันสองร้อย บาท ราคาต่างกันเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นรถ Complete ที่คุณกำลังจะได้ไปเนี่ยถ้ามันติดตัว NX ไปเนี่ยเต็มกรุ๊ปเนี่ยผมขอเทียบจากราคาดีกว่าไม่เทียบกับคุณภาพนะผมขอเทียบจากราคาถ้าราคาประมาณ เก้าพัน หรือ หมื่น บวกลบเนี่ยมันเทียบเท่ากับตัว Shimano ที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ละมันไม่ได้เทียบเท่ากับตัว Deore แล้วนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราจะเข้ามาดูด้าน detail กันดีกว่าว่าตัว detail ของแต่ละชิ้นของ Sram นี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อันนี้คือตัว Chain Ring นะครับ จานหน้าของมันก็เป็น Sram Eagle นะครับผมเทคโนโลยีในการทำตัวนี้กับตัวแพงที่สุดตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน นะครับผมฟันเหมือนกันเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับผมความ narrow ของมันสร้างมาเพื่อโซ่ของมันโดยเฉพาะที่จะขึ้น สิบสอง นะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือใช้ เซตเดียวของมันเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับ ระบบขาจานของตัวจานหน้า ของ Sram นะครับผมจะไม่เหมือนกับ Shimano ของ Shimano จะเป็น Halotech สอง นะครับผมก็คือตัวเฟืองมันจะติดกับตัวแกนใช่ไหมแต่ว่าตัว Sram นะครับผมจะแกนจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เข้ามาอยู่ด้านหน้านะครับผมสามารถไขได้น็อตตัวเดียวตัวนี้ใช้น็อตเบอร์แปดแต่ว่าใช้แรงสูงสุดตั้งห้าสิบสี่นิวตันนะครับผมก็มันจะค่อนข้างยึดได้แน่นกว่านะแล้วก็ตัวกะโหลกของ Sram นะครับผมจะไม่ได้ใช้กะโหลกทั่วไปละสมัยเมื่อก่อนเนี่ย Sram ต้องไปทำกะโหลกเหมือนคนอื่นเขาเนาะก็คือแกนยี่สิบสี่เหมือนกันแต่ว่าจะเรียกตัวเองว่า จี เอ็กซ์ พี นะครับผมถ้าสงสัยก็คืออ่าจะเป็นแกนยี่สิบสี่แต่ว่าด้านหัวมันอีกฝั่งนึงอ่ะจะเล็กกว่าต้องใช้ตัว trim เข้าไปนะครับผมมันก็เลยบอกว่าตัวเองจะเป็นกะโหลกเฉพาะแต่จริงๆมันใช้กับ Shimano ได้แต่ต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับผมและหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ไปใช้ตัว บี บี สามสิบ นะครับผมโอ้ ปวดหัวเหลือเกินกับชุดเกียร์ Sram นะค่อนข้างแบบเยอะแล้วก็เปลี่ยนยากปวดหัวคนก็เลยไม่ค่อยนิยมนะครับผมจนตัวเองมาพัฒนาสูงสุดตอนนี้ก็เลยใช้กะโหลกที่ชื่อว่า Dub Technology นะครับผม ดี ยู บี Dub เห็นไหม Dub คืออะไรครับ Dub คือ กะโหลกของ Sram ที่ทำได้เองเลยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าต้องมาใช้เฟรมโดยเฉพาะที่จะใช้ Sram ตัวนี้ได้นะครับผม Dub ตัวเนี้ยพัฒนาออกมาให้ใช้ได้กับเฟรมทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นเฟรมเก่าที่เป็นแกนยี่สิบสี่หรือว่าจะเป็น บี บี สามสิบ ที่มันใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกเนี่ยถ้าแบ่งกะโหลกนะครับผมกะโหลกจะมีอยู่สี่ชนิดที่เป็นที่นิยมนะอย่างอื่นถ้าผมไม่พูดถึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะมีเป็น บี เอส เอ นะครับผมหรือว่าเป็นเกลียวที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยหรือว่าที่บ้านเราเรียกกันว่าเกลียวอังกฤษนะครับผมจะใช้กับแกนยี่สิบสี่นะ แล้วก็จะมีแบบ press fit ใช่ไหมครับส่วนมากตัวคาร์บอนก็จะใช้เป็น press fit กันหมดละแล้วก็ตัว press fit นี้ก็จะมี มีรูใส่ที่เฟรมเนี่ย สี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่ว่าใช้แกนกับ ยี่สิบสี่ อยู่ แล้วก็จะมี บี บี สามสิบ โอ้เยอะมากเลย แล้วก็มี พี เอฟ สามสิบ ที่ใช้แกน สามสิบ นะครับผม บี บี สามสิบ ก็จะเป็นพวก Cannondale อะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้ บี บี สามสิบ เนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็ Sram จะออกกรุ๊ปเซตแต่ละทีนึงเนี่ยก็เลยแบบว่า เอ้ย เราออกกระโหลกของเราเองเลยดีกว่า เขาก็เลยพัฒนาให้มันใส่กับ ยี่สิบสี่ ก็ได้ ใส่กับ สามสิบ ก็ได้นะครับผม ก็เลยให้แกนของมันเนี่ย เหลือแค่ ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า แล้วก็มาพัฒนาเล่นกันกับตัวกระโหลกดีกว่า ถ้าคุณใช้เกลียวอังกฤษอยู่ คุณก็สามารถซื้อกระโหลกของ Dub ที่เป็นเกลียวอังกฤษใส่ได้เลย แล้วก็ใส่จานนี้ได้เลย คุณใช้ บี บี สามสิบ คุณก็ซื้อ บี บี สามสิบ มา คุณซื้อ Press Fit มาก็ใส่ได้เลย คุณสามารถใส่ Sram ตัวนี้ Dub คุณสามารถใส่ได้กับเฟรมตัวเก่าทุกเฟรมนะครับ ผมสามารถใส่ได้เลย แต่อย่างเดียวคุณต้องซื้อกระโหลกของมันและคุณสามารถใส่ได้ ข้อดีของ Dub เทคโนโลยีคืออะไร ก็คือคุณมีแกนที่ ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ให้คุณภาพแข็งแรงที่สุดนะครับ อันนี้เขาว่ามานะ ให้เทคโนโลยีที่แข็งแรงที่สุด ในขณะเดียวกันได้น้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับผมขาอาจารย์ของเขานะ แล้วก็ คุณภาพของแบริ่งเขาบอกว่าใช้ Dub ของเขาเนี่ยขนาดของแบริ่งอ่ะทำให้น้ำเข้ายากกว่าแล้วก็ทนกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเขาก็ภูมิใจเสนอมากเลยว่าคุณใช้ Sram คุณต้องใช้ Dub ของเขาด้วยนะครับผม แล้วก็คนที่ได้ Sram ไปนะครับผมด้านชุดจานด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกัน คุณสามารถซื้อแต่งได้ง่ายๆนะครับผมตอนนี้ Shopee Lazada ก็มีชุดแต่งชุดจานของ Sram แล้วเยอะแยะคุณจะเอาใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาแต่ส่วนมากที่ได้ติดมาจาก Complete ก็จะได้ สามสิบสี่ ฟันแบบนี้นะ ต่อมาคือด้านคัสเซ็ตหลังนะครับผม Sram NX ทำคัสเซ็ตหลังได้น้ำหนัก ไม่ดีเท่าตัวอื่น ก็คือหนักที่สุดก็ตามสไตล์ครับผม range คุณล่างสุดคุณก็ต้องได้ ได้ของที่หนักสุดอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็ตัวคัสเซ็ตของมันจะเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลัง ติดกันแค่สามอันแล้วก็ยังเป็นเหล็กอยู่ ก็ถ้าเทียบกับตัว จี เอ็กซ์ นะครับผมตัวเนี้ย หนักกว่าตัว จี เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นพี่ตั้งสองร้อยกรัมนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้ไล่เบานะ ก็ไปใช้เฟืองที่เบากว่านี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าค่ายจีนหลายๆค่ายก็ทำเฟืองที่เบาออกมาแล้วนะแต่ว่าใช้กรุ๊ปของมันเนี่ยก็จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีในการขึ้นฟันอะไรของเขาก็ค่อนข้างเนียนกว่านะ ข้อดีของเฟืองตัวนี้นะครับผมมันสามารถใช้ได้กับทุกชนิดนะครับผมก็คือตัว ดุมของมันเนี่ยคุณสามารถใส่กับ Shimano ได้เลยถ้าคุณใช้ Shimano อยู่นะครับผมสิบเกียร์สิบเอ็ดเกียร์คุณสามารถยัดตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยน freehub ที่เป็นของ Sram ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ดี นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันก็จะเหมือนตัว Shimano ที่เริ่มต้นตัวข้างหน้าตัวเล็กสุดได้ที่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปถึง สุดท้ายคือ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ความหนักนะครับผมของเกียร์ล่างสุดละที่ใช้ สิบ ของตัว Sram นะครับผมแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าคุณสามารถใส่ได้กับรถทุกชนิดนะไม่ต้องไปเลือกไงว่าต้องใช้ล้อต้องใช้ freehub ของตัวนี้อย่างเดียวนะอะไรนะครับผมตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้ได้กับทุกคนซึ่งเป็นมาตรฐานในโลกมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับคือตัวตีนผีตัวตีนผีของมันก็ทำได้ออกมาค่อนข้างสวยนะครับผมเป็น NX ขาตัวนี้ก็ยาวพิเศษด้วยสำหรับตัว ห้าสิบ ที นะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวตีนผีนี้ก็คือมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะสะดวกมากถ้าเรา จะเอาล้อออกนะครับผมเราก็แค่เอาลงมาโอ้โหแข็งมันเว้ย เอาลงมานะครับผมแล้วก็ล็อก เราก็สามารถเอารถออกได้เลยเอาล้อออกได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วก็แค่ขยับหน้านิดหน่อยแป๊บเราสามารถเก็บได้ ซึ่ง Shimano ก็ไม่คิดถึงตัวนี้อยู่นะเพราะว่า Shimano เอาไปเล่นกับตัว Clutch ตัวนี้แทนตัวนี้เขาเรียกตัว Clutch นะครับผมตัวกัน สะบัด นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตล่าสุดแล้วที่เขาเรียกว่า Type สาม แต่มันไม่สะดวกเหมือน Shimano ไง Shimano สามารถ on กับ off ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเราปั่นบนถนนทั่วไปที่เราชอบปั่นกันนะเราปั่นแต่ถนนอย่างเดียวไม่ได้ลุยไม่ได้แบบปั๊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 บนี้นะครับผมก็ใช้ off ไว้มันจะได้เข้าได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าเราจะ on ไว้เพื่อความสนุกที่มากขึ้นแต่ว่าเกียร์มันจะแข็งขึ้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น auto อยู่แล้วแตกต่างกับ Shimano นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมยังเป็น cup อยู่ถ้าเทียบกันก็คือตัว Deore นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ ต่างๆก็ยังเป็นบูทแบบนี้อยู่นะมันไม่ได้เหมือน เอ็กซ์ ที ไงที่ได้เป็น bearing แล้วนะครับผมก็ราคามันก็ตามนั้นนะครับ หลายคนบอกว่าตัว Sram ตั้งยากนะครับผมเอาไว้ผมจะทำคลิปตั้ง Sram อย่างเดียวไว้ให้คลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Product ก่อนเนาะ ต่อมาด้าน shifter นะครับผมด้าน shifter ของตัว Sram ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ดูจากวัสดุแล้วเห็นไหมมันก็แค่เป็นพลาสติกนะครับผมความทนทานจริงๆแล้วเอา จริงๆแล้วตัว Shimano น่าจะดูพรีเมียมกว่าตัวนี้ก็จะมีแบบมียางมีอะไรให้เรารู้สึกแบบดีกว่านะรู้สึกแบบพรีเมียมกว่านะครับผมแต่ว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมตัว Sram NX ตัวนี้แล้วก็ข้อดีของ Sram นะครับผมคุณสามารถ up shift ได้เยอะแล้วก็เร็วด้วยตอนคุณแบบกำลังปั่นไปอยู่ปุ๊บคุณเจอเนินสูงๆคุณสามารถแบบ shift แค่สองทีกว่าๆคุณสามารถอยู่ล่างสุดขึ้นสูงสุดได้เลยในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับผมลองมาฟังกันนะว่าจะได้กี่คลิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลิกหนึ่งครั้งสุดนะครับได้ห้าเกียร์คลิกไปแล้วสองรอบเท่ากับสิบเกียร์นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่ง เห็นไหมตอนนี้คุณก็สามารถขึ้นได้หมดละแต่ว่าตัว downshift นะครับก็จะได้ทีละเกียร์ ไม่เหมือนกับตัว เอ็กซ์ ที นะครับผมที่สามารถทั้ง up shift อย่างนี้แล้วก็ down shift แบบนี้ได้นะครับผม แล้วก็สามารถ double ลงได้ด้วย ตักตักที่เห็นฝรั่งเขาชอบบ่นกันนะว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างทำได้ทีเดียว ตัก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 ไม่เหมือนตัว เอ็กซ์ ที นะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าชุดเกียร์ NX นะครับจาก Sram เป็นยังไงบ้างดีไหมนะ ในความคิดของผมนะครับผมมันก็เป็นชุดเกียร์ที่ดีแล้วก็ perfect เลยทีเดียว แต่ก็ให้ไปเทียบกับตัว Shimano นะครับผมก็เทียบกับตัว เอส แอล เอ็กซ์ ขึ้นไปนะ อย่าไปเทียบกับตัว Deore สิบสอง เกียร์นะครับผมเพราะว่าราคามันต่างกันนิดนึงนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจที่คุณจะซื้อ Complete Bike ที่มากับ NX ได้นะครับก็ลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆกับจักรยานแบบนี้ และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ